สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2567 ค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ดวงรายปี ปี 2567 ค่ะ ปีมังกรทองของชาวราศีมิถุนค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ การฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันก่อนค่ะ มารับฟังกันเลยนะคะ ดวงรายปี ปี 2567 ของชาวราศีมิถุนจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ปรับตัวดีขึ้นค่ะ เปลี่ยนแล้วดีอย่างแน่นอนค่ะ มีโชค มีชัย อนาคตสดใสค่ะ โอกาสโชคมงคลชัยใหญ่แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ในปี 67 นั้น ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการงานและดาวคู่ครองคู่หุ้นส่วนค่ะ จะโยกย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ส่วนเรือนการงานก็มีพระราหูเข้ามาอยู่ลอยอยู่กลางฟ้านะคะ พระราหูก็คือพระราหูวันยังค่ำละค่ะ ไปอยู่ในเรือนไหนก็มีปัญหาอยู่ในเรือนนั้นนั่นเองนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่นั่นนั่นเองค่ะ พอพระราหูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานตั้งแต่ตุลาคมปลายปี 67 ที่ผ่านมาแล้วค่ะ หลายคนก็เริ่มคิดแล้วล่ะค่ะว่าจะเอายังไงดีกับการงานนะคะ สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยล่ะค่ะ หรือทำอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ หลายคนก็เริ่มที่จะอิ่มตัวกับงานเก่าที่ทำอยู่แล้วค่ะ หลายคนก็อยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานค่ะ คืออารมณ์มันเหมือนประมาณว่ากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะสู้ต่อดีไหมจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ และหลายคนนะคะก็จะได้ไปเจอกับเส้นทางใหม่ๆ หนทางใหม่ๆของตัวเองที่เข้ามาค่ะ อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ มาตั้งแต่ช่วงปลายปี 66 กันแล้วนะคะ ยิ่งพอขยับเข้ามาปี 67 นี้ค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงกลางๆปีเป็นต้นไปเลยนะคะ ดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวตัวช่วยหรือผู้สนับสนุน เดินย้ายเรือนไปอยู่ในเรือนวินาศด้วยนะคะ ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างแน่นอนละค่ะ ถึงแม้ไม่คิดอยากจะเปลี่ยนนะคะ จิตใจก็จะว้าวุ่นค่ะ วิตกกังวลไม่มีสมาธิกับการทำงานอยู่ในปัจจุบันหรอกค่ะ ร้อนที่ร้อนอกร้อนใจนั่นเองนะคะ ต้องได้เดินทางบ่อยๆค่ะ แล้วได้พึ่งพาตัวเองมากกว่าที่เคยเป็นมาจะเป็นประมาณนั้นนะคะ คือจะบอกชาวมิถุนไว้อย่างนี้นะคะ ช่วงเวลาลำบากสุดๆนะคะ หนักสุดๆของพวกคุณเลยนะคะ ก็คือเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาย้อนกลับไปค่ะ ช่วงนั้นพระราหูทับตัวนะคะ ไหนจะมีดาวพระเสาร์นะคะ เข้ามาเล็งอีก เรียกได้ว่าสาหัสสากันกันเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนั้น นี่คือจุดที่หนักสุดค่ะ ที่ต่ำสุดในรอบ 10 ปีที่เจ้าชะตาจะต้องได้ผ่านพบเจอนะคะ นั่นก็คือที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ จากนี้ไปค่ะจะมีแต่ดีกับดีขึ้นไปอีกค่ะ ลองสังเกตกันดูได้นะคะ ว่าชาวมิถุนนะคะ เริ่มตั้งหลักตั้งฐานตั้งตัวได้แล้วค่ะ ตั้งแต่มีนาคมเมษายน 65 เรื่อยมาจนถึงปี 66 ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ ดีขึ้นมาเรื่อยๆตลอดมาเลยนะคะ ไหนจะดีข้ามมายังกลางๆปี 67 กันด้วยนะคะ ช่วงนี้จังหวะชีวิตนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะมีการปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะได้มาเจอการเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นๆเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงค่ะ ในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจค่ะ แล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยค่ะ ตั้งแต่ช่วงกลางๆปี 67 เป็นต้นมายาวไปจนถึงนะคะ ประมาณกลางๆปี 68 นะคะ เป็นช่วงระยะสั้นๆค่ะ 1 ปีโดยประมาณค่ะ ที่จะได้พบได้เจออีกครั้งนะคะ ก็อาจจะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาให้ได้เปลี่ยนแปลงเข้ามาให้ได้ปรับตัวในช่วงนั้นด้วยนะคะ และถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหมนะคะ ก็ต้องตอบไว้เลยค่ะ เปลี่ยนแล้วดีอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวพฤหัสนะคะ เข้ามาอยู่ในมุมวินาศค่ะ แค่ปีเดียวเองค่ะ หลังจากนั้นท่านก็จะได้เดินหน้าเข้าไปทับตัวทับจุดเกิดนะคะ เมื่อดาวพฤหัสเข้ามาทับตัวค่ะ จะมีโชคมีชัยค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะคะ อะไรๆช่วงนั้นนะคะ ชีวิตจะเกิดความสำเร็จค่ะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะคะ จะมีข่าวดีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในวันข้างหน้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็หมายความว่านะคะ เปลี่ยนแล้วอนาคตสดใสค่ะ ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ หากไม่ดีขึ้นในปีถัดๆไป อนาคตจะดีได้ยังไงล่ะคะ ในปีถัดไปอีก 5 ปีนะคะ ดวงนะคะ ดวงดาวท่านส่งเสริมดวงชะตาไปอีกอย่างน้อยนะคะ 5 ปีไปเลยค่ะ นับจากปี 67 เป็นต้นไปค่ะ ปี 67 นี้นะคะ เป็นปีที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับตัวค่ะ หรือปรับสมดุลอะไรหลายๆอย่างใหม่ๆนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง ฉะนั้นนะคะ ให้มีกำลังใจเยอะๆค่ะ จงมีความหวังมุ่งมั่นนะคะ จะดียาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะ ปี 72 73 เลยค่ะ ชีวิตจะดีขึ้น ดีขึ้นตลอดเลยนะคะ อย่าไปภาวะพะวงหรือว่ากลัวในการเปลี่ยนแปลงที่จะมีเข้ามานะคะ ชีวิตมันต้องเดินต่อค่ะ ต้องมีการเติบโตนะคะ จะอยู่เท่าเดิมแบบไม่ไปไหนมาไหนเนี่ย เป็นไปไม่ได้ค่ะ ชาวมิถุนนะคะ ต้องเปิดใจละค่ะ ก็จะยอมรับเปิดรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้ เข้ามาศึกษาค่ะ เข้ามาทดลองนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันกับมันค่ะ อะไรที่ไม่ดีในอดีต ถ้าคุณไม่เคลียร์ ไม่สะสาง หรือไม่ปล่อยวางออกไปนะคะ จนเป็นขยะ เป็นตาบาปในดวงใจของคุณค่ะ เป็นแผลเป็นในใจนะคะ เพราะค่อนข้างที่จะบั่นทอนจิตใจ ค่อนข้างที่จะฉุดรั้งตัวคุณเอาไว้ ไม่ให้เติบโตได้อยู่นะคะ ดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศก็จริงอยู่ค่ะ แต่ตรงนี้นะคะก็เป็นตำแหน่งหนุนดวงชะตาด้วยเช่นกันค่ะ การงานหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กำลังจะทำอยู่นะคะ กำลังผลักดันอยู่ ถึงเวลาก็ต้องได้โชว์ฝีมือได้แสดงฝีมือออกมาแล้วล่ะค่ะ อาจจะต้องได้เจอกับบททดสอบใหม่ๆ หรือมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เคี่ยวเข็นให้งานยากๆเข้ามาทำค่ะ แต่ว่าทำแล้วเจริญนะคะ ทำแล้วสำเร็จนะคะ ก็ขอให้มีหวังนะคะ ขอให้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเข้าไว้ค่ะ ลาภผลจะงอกเงยตามมาหลังจากนี้ด้วยเช่นกันนะคะ อนาคตสดใสแน่นอนค่ะ ชาวมิถุนคะผู้ที่มีพระพุธนะคะเป็นดาววาสนาดาวประจำเนื้อประจำตัวค่ะและเป็นคนธาตุลมด้วยค่ะลักษณะนิสัยเฉลียวฉลาดเก่งพูดเก่งสังคมกว้างขวางด้วยนะคะรักพี่รักน้องเอาครอบครัวไว้เป็นหลักๆเลยค่ะแต่พอเป็นอะไรมานะคะตัวเองรับเละเลยค่ะ จะเป็นผู้เสียสละไปหมดนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความเมตตามีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะแรงมากค่ะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะดีขี้อ้อนจริตจักร้านมายาดีมากๆเรียกได้ว่าเกินเบอร์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับชาวมิถุนนะคะไม่ยึดติดอยู่กับอะไรนานๆหรอกค่ะแล้วก็ปรับตัวเก่งมากสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามทุกสถานการณ์ได้ตลอดนั่นเองค่ะไม่น่าห่วงชาวมิถุนหรอกนะคะเอาละค่ะมาที่เรื่องของการงานเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงค่ะดาวการงานของชาวมิถุนก็คือดาวพฤหัสอย่างที่ได้บอกค่ะดาวพฤหัสนะคะให้คุณกับชาวมิถุนมาตลอดค่ะตั้งแต่ปี 65-66 แล้วก็ยังคงให้เรื่อยมานะคะเข้ามาถึงเมษายน 67 เลยค่ะต้องบอกว่าที่ผ่านมาค่ะการงานดีมีโชคลาภค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยตลอดนั่นแหละค่ะมีเพื่อนฝูงมีสังคมค่อนข้างจะดีนะคะให้คำแนะนำดีๆคอยบอกข่าวดีๆเข้ามาให้ค่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้โอกาสมอบความสำเร็จให้ดีเรื่อยมานะคะแต่พอข้ามเข้ามาปี 67 ค่ะโอกาสโชคมหามงคลใหญ่นะคะในเรื่องของการทำงานจะเด่นยาวมาตั้งแต่กลางๆมกราคมเป็นต้นไปค่ะยาวไปจนถึงนะคะสิ้นปีเมษายนค่ะช่วงนี้ล่ะค่ะหากมีอะไรสำคัญให้รีบเร่งทำเลยนะคะให้รีบเร่งตัดสินใจค่ะเพราะถ้าเลยข้ามไปพฤษภาคมมิถุนายนไปแล้วค่ะดาวการงานจะเข้าไปอยู่ในมุมอับค่ะ ที่เรียกได้ว่าวินาศนั่นเองค่ะประการที่1นะคะการงานจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนค่ะหลายคนนะคะอาจจะอยากย้ายงานอาจจะได้เปลี่ยนงานค่ะเปลี่ยนแปลงหรือมีการเดินทางอะไรสักอย่างมากขึ้นค่ะเพราะว่าเรื่องของงานการค้าขายยังคงลงทุนทำได้ดีอยู่นะคะพยายามเรียนรู้พยายามมองหาช่องทางใหม่ๆเข้ามาด้วยค่ะ งานการตลาดหรือพวกงานออนไลน์ค่ะสื่อโซเชียลเป็นหลักๆค่ะจะเริ่มมีตลาดใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะคะจะมีงานเข้ามามากขึ้นค่ะหรือมีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลนะคะมากขึ้นนั่นเองค่ะงานต่างประเทศยังคงถือว่ามีช่องทางเยอะอยู่นะคะถึงแม้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่บ้างในช่วงนี้ละค่ะแต่ก็เป็นทางเลือกเป็นเส้นทางใหม่ๆที่มีเข้ามาให้ตัวคุณได้เลือกได้ตัดสินใจได้พิจารณาโอกาสใหม่ๆนั้นนะคะอีกอย่างค่ะดาวพฤหัสถึงแม้จะเข้ามาไปอยู่ในเรือนวินาศแต่ว่าก็ไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าหนุนดวงชะตาอย่างที่ได้บอกไปค่ะถึงแม้อาจจะลำบากขึ้นนิดนึงถ้าเทียบกับช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าความสำเร็จยังมีอยู่นะคะ ดังนั้นค่ะกิจกรรมกิจการงานอะไรก็ตามที่เคยทำที่เคยสร้างค่ะหรือผลักดันกันมาในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะขอให้ลุยต่อค่ะขอให้ทำต่อได้เลยนะคะอย่าไปถอดใจค่ะดาวสุภาไปอยู่ในเรือนกัมมะค่ะความสำเร็จนะคะมีอย่างแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าดาวกัมมะไปอยู่ในเรือนวินาศเท่านั้นเองค่ะอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นกว่า 1-2 ปีที่ผ่านมาอีกสักนิดนึงเท่านั้นเองนะคะและดาววาสนาค่ะที่ไปอยู่ในเรือนวินาศนี้นะคะพยายามอย่าไปกดดันตัวเองมากนะคะชาวมิถุนให้ผ่อนคลายกันบ้างค่ะบางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้อะไรกับคุณหรอกค่ะหรือคาดหวังอะไรกับคุณมากสักเท่าไหร่หรอกนะคะแต่ส่วนมากก็มักจะกดดันตัวเองซะมากกว่าค่ะและอีกอย่างค่ะพยายามนะคะระวังอย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะหรือผู้ที่เขาสนับสนุนคุณอยู่นะคะหรือมาก่อนหน้านี้ที่เขาสนับสนุนอยู่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังคงให้การหนุนส่งดวงชะตาอยู่นะคะต่อให้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างก็ตามค่ะยังไงยังไงเขาก็ยังคงสนับสนุนคุณอยู่ค่ะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะค่ะว่าจะทำยังไงนะคะต้องระมัดระวังนะคะความคิดของตัวเองดีๆก็แล้วกันค่ะมีโอกาสจะเสียอกเสียใจน้อยอกน้อยใจกับญาติผู้ใหญ่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับตัวคุณที่สุดนั่นแหละค่ะสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมอีกนะคะก็คืออาจจะมีศัตรูแบบกับคนใกล้ๆตัวนะคะชาวมิถุนนะคะระมัดระวังเกิดความขัดแย้งค่ะจากมิตรกลายเป็นศัตรูนั่นเองค่ะหรือคนที่เคยอุปถัมภ์คุณมานะคะเขาก็อาจจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้อีกแล้วนะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามค่ะจากนี้ไปชาวมิถุนต้องพึ่งพาตัวเองมากขึ้นมากกว่า 1-2 ปีที่ผ่านมาจะเป็นประมาณนี้นะคะก็ขอให้มีกำลังใจแล้วก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองเข้าไว้นะคะและความอ่อนน้อมถ่อมตนจะนำมาซึ่งผู้สนับสนุนดีเข้ามาสู่ชีวิตตัวคุณด้วยนะคะชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ค่ะและโชคดีจะมีอยู่ในวันข้างหน้าและอีกหลายๆวันหลายๆปีต่อจากนี้ไปค่ะจะยังมีโชคมีชัยตามมาโดยตลอดขอให้มีกำลังใจเข้าไว้ก็แล้วกันนะคะเรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะส่วนในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์นั้นค่ะคือช่วงที่การเงินของชาวมิถุนตึงมือตึงเครียดมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะควบคุม control การเงินไม่ได้เลยก็ช่วงประมาณนะคะปี 64-65 ช่วงนั้นละค่ะมีบาปพระเคราะห์เล็งไปยังเรือนการเงินด้วยนะคะแต่พอข้ามเข้ามาปี 66 เป็นต้นไปค่ะความตึงเครียดตึงมือนะคะในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ถือว่าผ่อนคลายลงไปได้เยอะแล้วล่ะค่ะเพราะรายรับรายได้เริ่มที่จะปรับสมดุลเข้ามาเยอะขึ้นค่ะมีหลายช่องทางที่สร้างรายรับรายได้นะคะมีรายรับไหลเข้ามาหลายช่องทางมากขึ้นนั่นเองนะคะยิ่งในปี 67 ก็เช่นกันค่ะในส่วนของรายรับรายได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ยังคงหาได้คล่องอยู่นะคะ เพียงแต่ว่านะคะ เมื่อดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศตัวช่วยทางเลือกอาจจะน้อยลงไปค่ะ และรายรับที่มีเข้ามาก็เป็นเงินหมุนซะมากกว่าค่ะ ต้องเอาไปหมุนต่อนะคะ มีสิ่งที่ต้องไปลงทุนนะคะ เอาไปใช้จ่ายต่อค่ะ และถึงแม้นะคะ จะบอกว่าส่วนของรายรับจากการทำมาหากินนี้นะคะ ยังคงมีเข้ามาดีอยู่ค่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่ารายจ่ายก็เพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกันในปี 67 นะคะ หรือมีภาระให้เข้ามาต้องได้รับผิดชอบเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ ดังนั้นเลยสักเมษายน 67 ไปแล้วค่ะ ควรที่จะจัดการบริหารวางแผนให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของรายรับรายจ่ายค่ะ พยายามหาคนช่วย หาตัวช่วย หาคน support นะคะ อย่าลุยเดี่ยวนะคะ จะเคร่งเครียดมากเลยค่ะ พยายามวางแผนจัดการบริหารให้พ้นปีนี้ไปก่อนให้ได้นะคะ อย่าเร่งรีบมากค่ะ ขอให้ใจเย็น เดี๋ยวปีหน้าก็สบายขึ้นแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นความรักความใคร่นั้นนะคะ คือชาวมิถุนคะดวงชะตาโชควาสนาดีมากๆอยู่แล้วล่ะค่ะ ดีมาปี2ปีอย่างที่ได้บอกไปนั่นละค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความรักก็ด้วยเช่นกันนะคะ และถ้าพูดถึงเรื่องของความรักโดยตรงนี้นะคะ ดีซ้อนกันมาเกือบ2ปีแล้วล่ะค่ะ หลายคนก็เจอคนถูกอกถูกใจค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ เจอคนคุย เจอคนถูกอกถูกใจค่ะ ถูกโฉลกกัน คุยกันรู้เรื่อง ถูกคอถูกจริตค่ะ รู้สึกว่าเคมีเข้ากันมาก เข้ากันดีๆนะคะ หลายคนหลายคู่ค่ะ มีการวางแผนชีวิตคู่ร่วมกันด้วยนะคะ จะลงหลักปักฐานและมีธุรกิจทำร่วมกันค่ะ ดวงคู่ครองนี้นะคะ จะดีจนถึง 30 เมษายน 67 ค่ะ ก่อนที่ดาวปัตตานีค่ะ หรือดาวคู่ครองค่ะ จะย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศค่ะ ดังนั้นค่ะ หากมีเรื่องอะไรที่เคยคุยกันเอาไว้ เคยวางแผนกันเอาไว้นี้นะคะ ให้เร่งรีบเคลียร์ ให้รีบเร่งสรุปจบกันก่อนที่จะถึง 30 เมษายน 67 ค่ะ หรือแม้นะคะ จะพากันไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปคุยกันให้จริงๆจังๆ ก็ควรที่จะรีบทำก่อนที่จะเลยนะคะ วันที่ 30 เมษายนไปแล้วนะคะ เพราะหากเลยจากนั้นไปแล้วค่ะ ดวงคู่นะคะจะตกวินาศค่ะ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดปัญหาก่อนจะถึงฝั่งฝันได้นะคะ โดยเฉพาะค่ะ ปัญหาจะค่อยๆเริ่มไปจากนี้ละค่ะ พฤษภาคม มิถุนายนนี้ละค่ะ เป็นต้นไปเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ควรจะชัดเจนก่อนที่จะถึง 30 เมษายนนะคะ หากอยู่ในช่วงนี้นะคะ ความสำเร็จความสมหวังนะคะ ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ถ้าปล่อยปละละเลยปล่อยผ่านนี้ละค่ะ จากนี้ไปแล้วนะคะ ระวังหมาจะคาบไปรับประทานก่อนนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ พูดไม่สุภาพ โดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ไกลกันค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนี้นะคะ คุณคิดหรือว่านะคะ คุณจะไม่มีคู่แข่งคะ คิดผิดแล้วนะคะ หรือแม้แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ตามค่ะ พยายามค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์ใจกันไปนะคะ ให้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากๆค่ะ อย่าพ่อแง่แม่งอนให้มากซะเหลือเกินนะคะ ชาวมิถุน ระวังระวังกันด้วย โดยเฉพาะชาวมิถุนนะคะ ที่เป็นคนค่อนข้างที่จะเวลางอน ก็งอนแบบจริงๆจังๆค่ะ งอนแบบไม่ค่อยมีเหตุผลหรอกค่ะ ฉะนั้นนะคะ เลยสักกลางๆปี 67 ก็พยายามมีเหตุผลขึ้นมาบ้างนะคะ จะเป็นการดีที่สุดนะคะ ชาวมิถุน ถ้ามองในเรื่องของการงานนะคะ คู่ครองยังคงถือว่าผลักดัน และช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่ค่ะ แต่ถ้าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือต้องได้ทำงานห่างไกลกันค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องเช็คกันให้บ่อยๆขึ้นสักนิดนึงนะคะ หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ้างค่ะ มีปฏิสัมพันธ์กันให้มากขึ้นด้วยนะคะ หรือพูดคุยกันให้บ่อยๆขึ้นด้วยค่ะ เพราะมีเกณฑ์นะคะ จะมีคู่แข่งนะคะ มีมือที่3 มือที่4 มือที่5 เข้ามาท้า เข้ามาชนในช่วงนี้ด้วยนะคะ ส่วนชาวมิถุนที่เป็นคนโสดแบบจริงๆจังๆนะคะ ปีนี้การงานมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะ แนะนำให้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ใจเย็นๆก่อนค่ะ ผ่านปีนี้ไปได้แล้วนะคะ เข้าปี 68 ของดีนะคะ ของแท้ก็จะเข้ามาแล้วล่ะค่ะ หรือถ้ามีเข้ามาในปีนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นคนที่เข้ามา support ค่ะ เข้ามาเกื้อหนุนในเรื่องของการของงานให้มากขึ้นนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูใจกันไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแบบเร่งรีบ จะชอบไปทางด่วนทางลัดนะคะ จะไป ถึงเป้าหมายแบบด่วนๆอย่างนี้นะคะ เร่งด่วนนี้นะคะ คุณต้องดูให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ เพราะมีโอกาสจะนำปัญหาเข้ามาให้ซะมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบรักร้อนซ่อนเงื่อนงำเงื่อนไขเงื่อนเรื่องราวนะคะ หรือว่าเป็นแบบแอบกินแอบแซบแบบนี้นะคะ ปีนี้จะมีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ได้แซบอย่างแน่นอนนะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะ ถ้ามีคู่อยู่แล้วอย่าดื้อนะคะ แฟนของคุณนะคะจะตามจิกตามเช็คให้ได้ปวดหัวอยู่ในระดับหนึ่งก็แล้วกันล่ะค่ะ ในเรื่องของศีลธรรมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ชาวมิถุน ต้องจิตใจมั่นคง ตั้งมั่นสักนิดนึงนะคะ อย่าโรเลก็แล้วกันค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องสุขภาพกันเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายและจิตใจชาวมิถุนนะคะ โดยส่วนตัวของชาวมิถุนไม่มีอะไรต้องห่วงหรอกค่ะ ไม่ต้องวิตกกังวลเลยนะคะ หรือไม่ต้องเครียดอะไรเลยค่ะ ถึงแม้จะมีเข้ามาเป็นๆหายๆนั่นละค่ะ หาหยกหายามาทานก็หายค่ะ เป็นไข้ก็จะหายไปเองแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่อาจจะน่าเป็นห่วงเป็นกังวลในเรื่องของสุขภาพของบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณซะมากกว่านะคะ โดยเฉพาะกับเหล่าญาติๆผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดกับตัวคุณนี่แหละค่ะ ที่อาจจะต้องดูแลใส่ใจอย่างใกล้ชิดนะคะ สักนิดนึงค่ะ ถามสารทุกข์สุขดิบท่านบ้างค่ะ พาไปตรวจประจำปีที่หมอท่านนัดบ้างก็แล้วกันนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ เอาละค่ะ ชาวมิถุนคะ เงื่อนไขต่างๆ ก็ได้บอกไปหมดแล้วนะคะ ปี 67 นั้นนะคะ ถ้าเลยสัก 30 เมษายนไปแล้วนะ ทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ มีเป้าหมายต้องโฟกัสให้แม่นค่ะ ต้องเล็งเอาไว้เลย ต้องมีตั้งแต่ก่อน 30 เมษายนแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเลยเข้าไปถึง 30 เมษายน ก็ให้ทุ่มเทมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่ทำอยู่เท่านั้นเองนะคะ พยายามประคับประคองให้ถึงปี 68 ก็แล้วกันค่ะ ดวงจะพลิกกลับมารุ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงนั้นล่ะค่ะ เตือนคนโสดสักนิดนึงนะคะ คนโสดใจเย็นๆนะคะ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ถ้าเลย 30 เมษายนไปแล้วค่ะ รอสักปี 68 ไม่นานเกินรอหรอกนะคะ รอนิดนึง ขอให้ใจเย็นนะคะ จะเจอคู่แท้คู่ที่ดีค่ะ ถ้าไม่รอเดี๋ยวพอถึงเวลานะคะ ถ้ามีเข้ามาจริงๆนะคะ คุณจะเสียดายน่าดูเลยค่ะ ขอให้มีความสมหวังค่ะ ขอให้มีเป้าหมาย อย่าผิดศีลผิดธรรมก็แล้วกันนะคะ โดยเฉพาะศีลข้อ 3 นะคะ อนาคตมีความสำเร็จรอคุณอยู่แล้วค่ะ แต่คุณต้องผ่านบททดสอบไปก่อนให้ได้นะคะ ก็ขอให้มั่นคง อย่าโรเลก็แล้วกันค่ะ แล้วความสำเร็จจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยค่ะ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมิถุนค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมา เพื่อเตือนให้ระมัดระวัง แล้วก็วางแผนกันล่วงหน้า ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้กรมอุตุก็บอกว่าฤดูหนาวนะคะ แต่อากาศก็ยังร้อนค่ะ สลับปรับเปลี่ยนไปมาค่ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายได้นะคะ ต้องระมัดระวังกันด้วย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ